สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาชม นกต่อเก่าๆครับตัวนี้1กุกแกม2ครับ คูอ่าง3คำครับ3 ถึง 6คำนะครับตัวนี้นกอายุกรง10 ปีครับตัวนี้ เฉลยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นนกต่อเก่าๆครับ ดูลวดลายครับ ถูกตาถูกใจอาจารย์ท่านไหนไหมครับ นี่ครับ นี่กล้องจ่อกรงเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นกต่อเพนียด และกระโจมนะครับ ได้หมดนะครับตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวจะจดครูให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับดูลวดลาย ย้ำนะครับนกอายุคง10 ปีนะครับ เฉลยนี่ เยอะแยะครับเฉลยเยอะเยอะจริงๆเกิน200ครับ ต่อเพนียดและกระโจมได้ครับ มีอ่าง3 ถึง 6คำนะครับ เดี๋ยวผมจะจดครูให้ ได้ฟังกัน นี่นะครับ <coughs> รู้ไหม มีอ่าง3คำขึ้นไปครับ3 ถึง 6นะครับ ส่วนตัวนี้ก็นกต่อเก่าๆครับ สนใจเจ้าอ่างนี่ครับตอนนี้เจ้าของเขา เปิดแบ่งนะครับ โอ้โห ตัวนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามราคาได้ครับ กรงชมพูนี่ครับ ตัวนี้ก็แบ่งนะครับ ถ้าได้ราคาก็แบ่งครับตัวนี้ ทั้งสองตัวนี้โทรสอบถามเอาครับ นกต่อเฉลยเยอะๆทั้งสองตัวครับ นี่ครับเสียงเรียกเขา ย้ำนะครับ อายุกรง10 ปีนะครับ นกตัวนี้มาจากบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้ อยู่กับเจ้าของเก่านี่ได้เฉลยเป็นร้อยแล้วครับ มาอยู่กับเจ้าของใหม่นี่ ก็ไม่ต่ำกว่า100 กว่าครับ นี่ครับ ดูอีกทีครับ ตัวนี้สนใจโทรติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้ ที่ 0655322280 นะครับ ตัวนี้นก เจ้าของนกชื่อป๋าดุลนะครับ แกฝากเปิดแบ่งครับ นกต่อเก๋าๆครับ รับประกันครับ เล่นได้ทั้งวันครับ นี่ครับ ราคา ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรอยู่ครับ แต่เทียบกับความสามารถนกครับ โทรมาคุยได้นะครับ ตัวนี้ดู เปิดแบ่งตัวนี้นะครับ อ่าง 3 ถึง 6 คำนะครับ ส่วนตัวนี้เจ้าของเข้ามาเมื่อกี้เขาบอกยังไม่เปิดแบ่งครับ
เนี่ยเทพพนม ได้อยู่
ตัวเนี้ยเทพนมอ่ะ นกไหม
เห็นมันยกเทีเดียว
อ๋อ
มันยกอีกอย่าง
นี่ครับตัวนี้ โทรสอบถามมาได้เลยครับตัวนี้ นกต่อเก๋าเกมครับ ตัวนี้รับประกันให้เลยครับ เล่นทุกไม้เล่นได้ทั้งวันครับ ตัวนี้อ่าง 3 ถึง 6 คำนะครับ เป็นนก1กุกแกม2ครับ อย่างกลางๆครับ ความเก๋าเกมไม่ต้องห่วงครับ ใจเกินร้อยครับตัวนี้ ดูแข้งดูขาดูคามครับ ตูดดำปึ๊ดเลยครับตัวนี้
อะไรใจ
นกมาจากเมือง ปราสาทหินนะครับตัวนี้
เข้าได้เปล่า เข้าได้ไหม
ยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ
พ่อเขาใส่กุญแจแล้วดิ
ช่องบอยนกเขาใหญ่ก็จะหานกดีๆมาให้ FC ได้ ดูได้ชมกันครับ ถ้าสนใจก็โทรมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ